นี้ผมจะมาแนะนำสินค้าอีก สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขอแนะนำสินค้านะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ จะเป็นขาตั้งวางคันเบ็ดนะครับ มีสามแบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ จะเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นขาตั้งคันชิงหลิวสปิวนะครับ ได้นะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นงานสแตนเลสนะครับ ความยาวตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นของ SUMO นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตั้งของชิงหลิวนะครับ หรือสปิวก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเสียบกับตัวเล้าก็ได้นะครับ หรือปักกับดินได้นะครับ ตัวนี้อาจะมีแถมไปให้ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถเสียบปักที่ดินได้นะครับ ถ้าไม่เสียบที่เก้าอี้นะครับ ตัวนี้ สามารถเสียบที่ดินได้นะครับ หรือจะเสียบที่เล้าก็ได้นะครับ ความยาวตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ เป็นงานสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ สามารถปรับ แล้วก็มียางกันลื่นให้นะครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวนี้จะเป็น Y stand นะครับ ตัวนี้เป็นงานสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นขาตั้งปักหน้าดินนะครับพลาสติกแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ความยาวจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ สามารถยืดหดได้นะครับ ตัวนี้ สามารถยืดหดได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามร้านค้าทั่วประเทศได้เลยนะครับ สินค้าของเรามีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
We're invincible.